สวัสดีชาว JaylerWorld แล้วก็ชาว K-pop Update นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำข่าวกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องลลิซ่าของเราตอนนี้ account ทะลุ แปดจุดหนึ่งห้า ล้านคุณพระ ภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์เองนะครับ เพราะว่าเพิ่งฉลองเพิ่งทำแอดมินเพิ่งทำคลิปไปประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วนี่เองครับ แปดสิบสี่ ล้าน ว่าแล้วน่าจะทะลุร้อยล้านน่าจะไม่ถึงเดือนนะฮะเพราะว่าผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวน้องก็ทะลุ แปดสิบห้า ล้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของเอเชีย แล้วก็เป็นอันดับที่ สี่สิบ ของโลกนะครับสำหรับสำหรับ Account ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกนะครับ ก็เรียกได้ว่าลิซ่าของเรานั้น Impact มาก ๆ เลยก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าต่อไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ยังหอมหวนแล้วก็แฟนๆก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็มีตกมาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อที่น้องไปออกคอนเสิร์ตทั่วโลก แล้วก็รวมถึงไป collab งานต่างๆ ทั่วโลกนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับน้องลิซ่าของเราต่อไปนะครับร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวมาฉลองพร้อมกันน่าจะไม่เกิน สาม อาทิตย์นะฮะลองดูสิครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามน้องลิซ่ากันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารบันเทิง ในฝั่งของ K-pop แล้วก็ฝั่งของ International News แล้วก็สาระดีๆ จากด้านของ ไอ ที ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ